ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะครับผมนะครับวันนี้เราจะไปตามแนวทางของน้องโมเดลนะครับผมครับสำหรับแนวทางของน้องโมเดลนะครับในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนี้สิเป็นตัวไหนนะครับเด้อพี่น้องนะครับวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เลยครับผมเสียงอาจจะรบกวนแน่นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับ ไปตามเมืองน้องโมเดลนะครับเด้อนี่คลิปบ่ยาวครับผมคลิปประมาณจะสามสี่นาทีนะครับมึงก็มึงให้จบเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผมเดี๋ยวไปหาน้องโมเดลกันครับผมบ้านน้องโมเดลแล้วครับผมน้องโมเดลสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ในโลกแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อ่านะครับสิมาถามแนวทางกับน้องโมเดลนะครับเด้อนะครับเด็กมีเซนส์นะครับน้องโมเดลน้องโมเดลอายุกี่ปีแล้วครับนี่
สามปีแล้วจ้ะ
สามขวบแล้ว
จ้าสามขวบ้แล้ว
โอ อ่ะนะครับสิมาถามว่าน้องโมเดลงวดนี้เพิ่นสิมีแนวทางให้เฮาบ่ นะครับน้องโมเดล
แล้ว
พี่เดียว ได้ละทีแนวทาง นั่นละ ใส่ ปึ้งเออทัวเอาทัวเลข เลข ได้เลขตัวไหน
เล็ก
ฮะ เจ็ดห้า เจ็ดห้าฝันเอาติ ใส่เขียนเขียนมึงเจ็ดห้าเขียนได้บ่
ไม่รู้อืม
ใส่อยู่มึงไหนเจ็ดห้าไปสี่ให้ลุงมึงมึง
บ้าน
ฮะ
อยู่นี่
อยู่บ้าน
อยู่นี่
อยู่นี่เจ็ดห้าใช่ไหม
ได้
ออกไหม
ออด
ออกแท้ โอ้โหนะครับเจ็ดห้าเด้อท่านผู้ชมนะครับ ฮะ เจ็ดห้า เจ็ดห้าแท้บ่
จะมาเจอ
ฮะเจ็ดห้าแท้
มันเก็บเยอะเลย
โอ้ เจ็ดห้าเด้อพี่น้องนะครับฝันได้ติ
ได้
ฮะ
มันได้
ฝันได้ โอ้ น้อยๆก็ฝันเป็นบาทนี่พี่น้องเอาเจ็ดห้าเด้อครับเจ็ดห้า ฝันว่าจังไดบอกลุงเมืองฝันว่าจังได ฮะฝันว่าจังได
แล้ว
ฮะ
มาแล้ว
ฝันว่าพี่เหลียว เลขออกตัวใดเอาชัดๆมึง เอาชัดๆอีกเที่ยนึง เอฟ ซี พันถามึงเอาชัดๆเลยตัวไหน
อ่า
ฮะ เจ็ดห้า อ๋อเจ็ดห้าเด้อครับน้องโมเดลบอกว่าเจ็ดห้าว่าซั่น แท้มั่นใจ เดี๋ยวมีแม่แม่ เอฟ ซี ขันขันเจ็ดห้าเขา ค่าเขาเอามาซื้อขนมให้จะได้อีหยังลูก
เนี่ย กันมาเอ๊ะ
อยากได้อะไร
กันกัน
ฮะ
กันพี่ปุ่ม
ฮะ
กันพี่ปุ่มแม่
อะไรเหมือนกับพี่อะไรนะ
แม่กันพี่ปุ่ม
สับพี่พุ่ม
อยากได้อะไรลุงเหลือถาม
พี่ปุ่ม
โอ้อยากได้พี่พุ่มแบบไหนเนาะพี่พุ่มเนาะ
พี่ปุ่มพี่ปุ่มหนูบ้าน
โอ้ยผมอยู่บ้าน
นี่ก็หนูบ้าน
เหรอ อ้าวมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดห้าได้พี่น้องน้องโมเดลบอก เจ็ดห้า
ได้ยินคนบอกอยู่บูเลขผู้ใดอั่นสร้างค่าเหลือน่ะแหมสร้างกับใจมงคล
โอ้เห็นสองเจ็ดห้า
เออ
เห็นในงานนะ
เออเห็นในง่าย
สองเจ็ดห้า
เออสองเจ็ดห้าฮึ
มันเป็นนักผม
ถ้าจำได้ว่ามีสองมีห้านี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นว่า
มันเป็นนัก
อืม
มีเจ็ดนำบ่จำ
มาตรงกับน้องโมเดลเลยโมเดลกับเจ็ดห้าคือกัน
มันเป็นนักผม
นะ
ตามมันเป็น ตามมันเป็นนักผม
อ่าแสดงว่างวดนี้ก็มั่นใจอยู่ด้วยครับเจ็ดห้าพี่น้องครับผมแม่นอันละบ่ เจ็ดห้า อ้าวน้องโมเดลหวัดดีแม่แม่ เอฟ ซี ก่อนหวัดดีแม่ เอฟ ซี ก่อนหวัดดีครับ
สวัสดีดี
หวัดดีแม่ เอฟ ซี ก่อนหวัดดีจ้าขอให้แม่ เอฟ ซี เฮงเฮงรวยๆเด้อ อ่าน้องโมเดล
สวัสดีค่ะ
ไม่ก็จะเอือนแล้ว
เจ็ดห้าเด้อพี่น้องนะครับน้องโมเดลบอกแล้วนะครับเจ็ดห้านะครับ ฝันใดว่าสันจักฝันแนวใดครับผมผมก็บ่ฮู้กันเอาเอาตามเด็กหน่อยมีเส้นเนี่ยเด้อพี่น้องนะครับ อ่าใครมีโศกก็น้องโมเดลกับ อ่ะ เติมคะแนนให้น้องเด้อพี่น้องเฮา เอฟ ซี อ่าน้องโมเดลลุงจะไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บปิเออโอเค แนวทางของน้องโมเดลก็ได้แล้วเด้อครับพี่น้องนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องยังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับสำหรับน้องโมเดลนี่ก็เคยมีสถิติการเดินดีอยู่นะครับผมนะครับงวดนี้แอดมินก็เลยมีโอกาสได้ไปตามนะครับเนาะนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับสำหรับท่านใดอยากให้ตามท่านใดจังใดนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางของเจ๊นางสามล้านวันที่ ยี่สิบแปด นะครับสำหรับอาจารย์หนมปืนนัดใหม่อีกครั้งวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับนะครับสำหรับวิสิตท่านใดที่ตามอยู่นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นกำลังใจแล้วนะครับผม เดี๋ยวได้เลยเด็ดต้องคนกับช้างสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง